สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้อยทำงานอยู่ที่ร้าน ก็เลย จะพามาดูร้านนะคะ วันนี้เปิดร้านเป็นวันแรกตั้งแต่ปิดมาในช่วงคริสต์มาส วันนี้ยี่สิบเก้า ช่วงที่นั่งรอลูกค้าก็ ถักหมวกเล่นๆเพื่อน แต่คาดการณ์นะวันนี้คงไม่มีลูกค้าหรอกเพราะว่า คริสต์มาสเขา ช้อปปิ้งกันไปหมดแล้วเนาะ อันนี้ก็จะมา พามาเดินดูคร่าวๆ จะมีพวก ของชำร่วยเล็กๆน้อยๆเพื่อนเป็น เทียน แล้วก็กล่องไม้ นาฬิกาไม้รูป กรอบรูป อันนี้ก็เป็น คริสต์มาส card <laughs> คริสต์มาส card คริสต์มาส การ์ดคริสต์มาส card จะไอเดี๋ยวจะเอาออกแล้วล่ะเพราะว่า ก็หมด หมดช่วงแล้วเนาะ แล้วปีนี้ก็มีพวกถุงมือ หมวก แล้วก็ ไปทางพวก ของชำร่วยเพื่อนเห็นไหม เดี๋ยวก็จะเอาออกแล้วล่ะเพราะว่า มันจะผ่านพ้นไปแล้วเนาะ เป็นร้านเล็กๆเพื่อนอยู่ในหมู่บ้าน มีไม่กี่คนเนาะ แล้วถนนก็เป็นทางผ่าน ก็ใช้โอกาสนี้นี่แหละ เห็นไหม จะเป็น นกฮูก แล้วก็ กระต่ายแล้วก็เป็น กบ เป็นเทียน เป็นของชำร่วยเหมือนจักรยานเป็นของประดับบ้านอะนะ เป็น กล่องที่ใส่ สร้อยคออะไรเงี้ยเพื่อน แล้วก็เป็นถ้วยกาแฟ ตรงโน้น ผ้าพันคอก็ตรงนี้ แล้วก็เป็นรูปปั้น พวกกระต่ายพวก นกฮูกรูปปั้นนี้ก็จะ รูปปั้นช้างแล้วก็จาน กล่องไม้ จะหนักไปทางรูปปั้นนะเพื่อนเพราะว่ามันมันก็ไม่มีอะไรมากนะ แล้วก็เครื่องประดับ เครื่องประดับสร้อยข้อมืออะไรเงี้ย กระเป๋า เป็นถุงมือ ก็แค่นี้แหละเนี่ยเนี่ย ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อน ตรงสุดๆนั้นก็เป็น กรอบรูปแล้วก็ กระจกเนาะเป็นของประดับเล็กๆน้อยๆ วันนี้ยังหนาวอยู่นะเพื่อนน่าจะประมาณ แปดองศา แต่พระอาทิตย์นี่ก็ สว่างจ้าเหมือนกัน หนาวช่วงนี้หนาวเพื่อน นี่ก็จะเป็น ทำไมรูปรถ เป็นรถ ที่สำหรับ ประดับเฉยๆเพื่อน เหมือนของเล่นของ ผู้ใหญ่ของผู้ชายนะ เขาประดับ ก็หลอดไฟเป็นใช้ถ่านเรืองแสง แล้วก็มี แจกันรูปปั้นจีราฟแล้วก็ เป็นกล่องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นชุดนี้จะเป็น ถ้วย ถ้วยกาแฟถ้วยใส่ครีม กา กาน้ำเนาะ แค่นี้ละเพื่อนไปแล้วล่ะ